สวัสดีครับผม หลังจากที่วันนั้นนะครับผมนะก็ที่บ้านของพี่ๆแก๊งซีซี่นะครับผม ที่ผมได้ ไปร่วม ร้องเพลงแล้วก็จับ ได้ทายได้ทายปัญหานะก็ เป็นของรางวัลที่ พี่สาวที่ใจดีก็คือพี่โมโมนั่นเอง แล้วก็ เพื่อนพี่ๆน้องๆชาวแก๊งซีซี่ทุกๆท่านนะครับผมที่ ได้ไปร่วมสนุกกันนะสำหรับผมก็ โชคดีครับผมก็ได้ ได้รับของรางวัลซึ่งก็ ยังไม่รู้เป็นอะไรนะก็เรียกว่า <laughs> มีมี เรียกว่าผู้ผู้ที่เรียกว่าเป็นอีกอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่เป็นแรงผลักดันซีซี่ จาก หลายหลายหลายครั้งเนาะที่ ช่วยช่วยพี่ๆน้องๆเราด้วยการส่งของมาให้ครับผมก็ขอขอบคุณคุณกิ๊กด้วยนะครับผมขอขอบคุณคุณกิ๊กด้วยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูครับผมว่าในกล่องนี้เป็นอะไรอ่าเรามาเรามาแกะกล่องกันดูครับผม ครับผม เออ ลองมาลองมาดูกันนะครับผมว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผม ว้าว <laughs> เห็นไหมครับผมนะสิ่งของที่ คุณกิ๊กส่งมาให้นะครับผมก็ เรียกว่าเป็น ว้าวขนมครับผมขนม <laughs> ขนมขบเคี้ยวเนาะขนมขบเคี้ยวก็ อืม ครับผม ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณคุณกิ๊กด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในอีกสักชั้นหนึ่งนะครับผมว่า ขนมอะไรครับผม มีห่อมาซะอย่างดีเลยเนาะ <laughs> ครับผม ของเป็นขนม ของขบเคี้ยวนะครับผมทานเบาๆทาน ห่อห่อจิบหยิบหยิบห่อมาอย่างดีเลยครับผม มาแกะกันดูครับผมว่า เป็นขนมอะไรเนาะ อย่างเงี้ยครับผมก็ อาจจะ กุกกุกกิกกิกมั่งเนาะก็ก็ไม่ค่อยได้ รีวิวสักเท่าไหร่นะแต่ว่า เรื่องของขนมก็ของขบเคี้ยวนะครับผมเนาะก็เป็น เรียกว่าขนม ที่เรียกว่าทานกันได้ทั้งครอบครัวนะครับผม ห่อใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ ก็ได้แบ่งแบ่งปันกันทานนะครับผมที่บ้านเนาะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณ พี่ พี่สาวที่ใจดีก็คือ ขอขอบคุณพี่โมโมนะครับผมขอขอบคุณพี่โมโมขอขอบคุณคุณกิ๊กเนาะ ขอขอบคุณคุณบัวน้องลาตีฮีโร่นะครับผมแล้วก็พี่ๆน้องๆ อ่าพี่น้อยนะครับคุณนัวหัวม่วนด้วยที่อ่า ได้มีโอกาสเนาะได้ไปเล่นแล้วก็สนุก แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆบ้านหลายๆท่านที่ไปร่วมสนุกกัน ที่เราไปทายปัญหากันก็คือเป็นการสร้างสัมพันธ์กับมิตรภาพ ความสัมพันธ์ของพี่ๆน้องๆเราชาวชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน ก็ขอให้ณณวันสงกรานต์นะครับผมนะก็ผ่านมาก็คือเรียกว่าเป็นวันปีใหม่ไทยแล้วก็ปีก็คือผมขออำนวยอวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกขอให้ทุกๆท่าน พี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นแก๊งซีซี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทุกคน ขอให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจดังปรารถนา หวังได้เงินก็ขอให้ได้เงินหวังให้ทองก็ขอให้ได้ทอง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณ ในทุกทุกทุกเรื่องทุกๆราวของพี่ๆน้องๆเราทุกคนนะขอให้เราพวกเรารักกันและก็สามัคคีกันเช่นนี้ตลอดไปนะครับผมสำหรับบ้านน้อยๆของผมเนาะสมศักดิ์พีเดชไลฟ์สไตล์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผม